เอาละ ทีนี้ดูในสไลด์ของคุณครูซิวันนี้เกี่ยวกับเรื่องหลักฐานทางประวัติศาสตร์ อ้าวเข้าเรื่อง เดี๋ยวไม่ทัน หลักฐานทางประวัติศาสตร์ คราวที่แล้วหลักฐานที่เราได้เรียนรู้ไปแล้วบ้างก็คือหลักฐานที่เราเรียกว่าหลักฐานชั้นต้นและหลักฐานชั้นรองนะคะหลักฐานชั้นต้นและหลักฐานชั้นรองหลักฐานชั้นต้นนั้นเป็นหลักฐานที่เกิดเกิดร่วมสมัยเกิดร่วมสมัยอยู่ในเหตุการณ์นั้นๆถ้าเป็นบุคคลก็ต้องอยู่ในเหตุการณ์นั้นถ้าเป็นตึกรามบ้านช่องอาคารสิ่งของเครื่องใช้ก็จะต้องอยู่ในสมัยนั้น นะคะ ก็ถือว่าเป็นหลักฐานชั้น ชั้นต้น นะซึ่งมีความเชื่อถือมากที่สุดส่วนหลักฐานชั้นรองเป็นหลักฐานที่ที่อาจจะเป็นหนังสือตำนานอาจจะเป็นรูปปั้นที่ทำขึ้นมาภายหลัง จากคำบอกเล่าหรือจากเรื่องราวที่เกิดขึ้นจากหลักฐานชั้นชั้นต้น นะเด็กๆก็ก็พอจะทราบไปบ้างแล้วทีนี้ในวันนี้เรื่องหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะมันก็จะคล้ายคลึงกันแต่เราแบ่งกันคนละแบบถ้าสมมุติว่า เราแบ่งตามลายลักษณ์อักษร ก็คือแบ่งตามตัวอักษรนั่นเอง ถูกไหม แบ่งตามตัวอักษร ใช่ป่ะ ดูอะไรเป็นเกณฑ์ ดูตัวหนังสือเป็นเกณฑ์ ใช่ไหมเอ่ย เพราะนั้นจะแบ่งได้เป็นกี่แบบ ฮะแบ่งได้เป็นกี่แบบ กี่แบบเอ่ย ลองคิดดูซิถ้าเราแบ่งตามตัวอักษรเราจะแบ่งได้เป็นกี่แบบ ฮะได้กี่แบบคะ แบ่งตามอักษรได้กี่แบบ ฮะได้กี่แบบเอ่ย ไม่ได้กี่แบบเลย ได้กี่แบบไหนบอกคุณครูก่อน กี่แบบเอ่ย แบบมีอักษรกับแบบ ไม่มีตัวอักษรก็แค่นั้นเองเพราะนั้นแบ่งได้กี่แบบ แบ่งได้สองแบบนะแบ่งได้สองแบบแบบที่เป็นลายลักษณ์อักษรแล้วก็ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรถ้าแบ่งเป็นลายลักษณ์อักษรก็ยกตัวอย่างเช่น หลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรเช่น หนังสือ หนังสือ ถ้าแบ่งแบบนี้นักเรียนว่ามันยากอีกไหม เรียนก็ต้องมาดูอีกว่าหนังสือนี้ เขียนขึ้นสมัยไหน ตัวหนังสือนี้เป็นหลักฐานที่เป็นหลักฐานที่อยู่ในร่วมสมัยนั้นหรือเปล่าเพราะนั้นหลักฐานที่เป็นตัวหนังสือมันก็อาจจะเป็นได้ทั้งหลักฐานที่ที่จริงเกิดขึ้นในเหตุการณ์จริงแล้วก็เป็นหลักฐานที่เกิดขึ้นในครั้งหลังก็ได้ ถูกไหมอย่างหนังสือที่เป็นตัวลายลักษณ์อักษรถ้าเป็นหนังสือเนี่ยน่าจะเขียนขึ้นก่อนหรือหลัง หลัง อย่างกรณีที่นักเรียนเห็นแจมๆในจอโทรทัศน์เนี่ยไทยรบพม่า ในครั้งนั้น ทหารที่วิ่งตาม สมเด็จพระนเรศวรมหาราชไป กลางทุ่งกลางสนามรบคงไม่ได้มานั่งเขียนเองใช่ไหม ไม่ใช่เพราะนั้นหลักฐานอันนี้มันก็จะแบ่งได้เป็นหลักฐานที่เกิดขึ้นในเหตุการณ์แล้วก็ไม่เกิดขึ้นในเหตุการณ์เป็นแบบครั้งหลังแต่ถือเป็นหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษร นะเพราะนั้นระหว่างตัวหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรที่เป็นหนังสือ หรือจารึกนักเรียนคิดว่าน่าจะอะไรมันน่าจะเชื่อถือได้มากกว่า จารึก นะ จารึกก็จะมีความเก่าแก่จะร่วมสมัยมากกว่า แล้วถ้ามันเป็นจารึกที่เกิดขึ้นทีหลังล่ะ แต่งขึ้น ยุ่งอีก ใช่เปล่าก็ต้องดูว่าจารึกนี้เกิดขึ้นสมัยไหน นะสมัยพ่อขุนรามสั่งให้จารึกหรือเปล่า หรือเลยจากนั้นมาหลายสมัยแล้วมีคนไปเห็นของเก่าแตกอยู่สมมุติสมมุติแล้วมาทำใหม่แบบนี้มันก็จะเป็นของที่ทำขึ้นขึ้นใหม่ถูกไหมคะ จารึกนะ อ้าวต่อไป ที่เป็นลายลักษณ์อักษรก็คือ พงศาวดาร นะพงศาวดาร พงศาวดารนี้เป็นเหตุการณ์ที่จารึกที่เขียนขึ้นมาเรื่องราวของบ้านเมือง ไม่เหมือนกันนะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเหตุการณ์บ้านเมืองว่าในสมัยนี้เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นพระมหากษัตริย์ทำอะไรชาวบ้านทำอะไรเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้น นะคะพงศาวดารเพราะนั้นมันก็จะมีความ มีความแม่นยำมากกว่า นะมากกว่า ระหว่างพงศาวดารจารึกและหนังสือสองอย่างนี้ก็จะทำไมคะ มั่นคง แน่วแน่มากกว่าถูกไหมเพราะนั้นเวลานักเรียนเลือก เลือกหลักฐานในขั้นวิเคราะห์ สมมุติเราจะสืบค้นข้อมูลเรื่องเกี่ยวกับประวัติของประจวบคีรีขันธ์ ไปเจอหนังสือท่องเที่ยวเล่มหนึ่งใหม่เอี่ยมเขียนมาขำๆเขียนเรื่องราวแล้วก็แต่งไปด้วยกลับไปเจอพงศาวดารนักเรียนจะเชื่อเล่มไหน เออพงศาวดารในหนังสือที่เขียนจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เล่มหลังอาจจะเขียนไปแต่งไปด้วยเพิ่มเติมให้มันสมัยใหม่มากยิ่งขึ้นใช่ไหม ก็จะมีเรื่องถูกต้องเรื่องจริงอยู่บ้างแต่ก็แต่งเติมเสริมแต่งไปเยอะเพราะนั้นก็จะน่าเชื่อถืออันนี้มากกว่าอันนี้คือหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรยังมีอีกไหม มีอีกไม่มี ฮะหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรในสมัยโบราณมีอักษรที่เป็นรูปภาพ ถูกไหมคะอักษรโบราณแบบโรมันเป็นอักษรรูปภาพแล้วก็นำมาอ่านแปลความหมายอันนั้นก็เป็นเหมือนกันอักษรโบราณแต่ถ้าโบราณที่สุดของเราก็คืออักษรอะไรคะ สมัยพ่อขุนรามคำแหงนะคะและก่อนหน้านี้เราใช้อักษรอะไร เราใช้อักษรของขอม นะ แถบ นี้อารยธรรมขอมอินเดียเข้ามาเผยแผ่เยอะแยะมากมายเราก็เลียนแบบเข้ามาหลายอย่างนะ เราก็เลยมาประดิษฐ์คิดค้นเป็นอักษรไทยของเราเองต่อไปประเภทที่สอง หลักฐานที่ไม่ใช่ตัวอักษร หลักฐานที่ไม่ใช่ตัวอักษร อันนี้มันก็จะหมายถึงอะไรคะ เออ เป็นบรรดาพวกที่เป็นข้าวของเครื่องใช้ นะข้าวของเครื่องใช้ที่มีอยู่ นะคะที่เกิดขึ้นในสมัยนั้นๆอ่ามันไม่เป็นตัวหนังสือแต่มันเป็นตัวจริงเสียงจริงในเรื่องของสิ่งของในเรื่องของวัตถุในเรื่องของโบราณสถานเพราะนั้นอย่างเช่นยกตัวอย่างในเรื่องของ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่บอกว่าเป็นเมืองหลวงของไทยมาก่อนถูกไหมคะ มันก็จะมีวัดวาอารามมีปราสาทราชวังอยู่นะ นักเรียนก็ไปหาความรู้ตรงนั้นได้ หรือจังหวัดของนักเรียนเองอาจจะมีหลักฐานมีสถูปมีเจดีย์มีสิ่งก่อสร้างเก่าแก่ที่สำคัญสำคัญอันนั้นก็คือหลักฐานที่ไม่ใช่ตัวอักษรยกตัวอย่างเช่น เช่นโบราณสถานอ้าวเขียนลงไป ในบ้านบ้านของนักเรียนมีโบราณสถานไหม อายุเป็นร้อยปีมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์มีไหมเอ่ย มีไหมคะ มีไหม ลองนึกสิมีไหม แถวแถวบ้านแถวหัวหินนี่มีไหมเอ่ย ไม่มี มีไหมไม่มีถ้านักเรียนอยู่ปลายทางนักเรียนมีโบราณสถานในแถบบ้านของนักเรียนนักเรียนก็เขียนลงไป นะจะได้รู้ อันนี้โบราณสถานคืออะไร เอาย้อนก่อนโบราณสถานคืออะไร ฮะ สิ่งที่ก่อสร้างมาใหม่ๆแต่ใช้อิฐโบราณ หรือคือใช้แบบว่าทาสีทำรูปร่างให้มันเหมือนของเก่าโบราณอันนั้นเป็นโบราณสถานไหม ไม่เป็นโบราณสถานจะสร้างขึ้นมาใหม่หรือเปล่า มาเปล่าเป็นสิ่งที่เกิดมาเป็นกี่ปีหนึ่งร้อยปี หนึ่งร้อยปีแล้วก็ที่สร้างเอาไว้หนึ่งร้อยปีมันจะต้องมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ นะมันต้องมีที่มาที่ไปมันต้องมีมีมีประโยชน์ตรงนั้นนะว่าเราใช้สอยทำอะไร ไม่ใช่เคว้งคว้างไม่มีอะไรเลย นะ เพราะฉะนั้นบ้านเก่าแก่ที่ยกมาอะไรมาเอามาสร้างเอามาทาสีใหม่ เหมือนเพลินวานของนักเรียนนะโบราณสถานไหม ไม่ใช่มองดูมันแก่มากมันดูมันเก่ามากนะไม่ใช่โบราณสถานนะคะ ต่อไป ต่อไปอีกอันหนึ่งคือ อะไรคะ โบราณวัตถุ โบราณวัตถุ อันนี้เป็นอะไรคะวงล้อธรรม อันนี้ก็จะปรากฏอยู่ในพระพุทธศาสนา พระธรรมจักร พระธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ที่มีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้ว ศาสนาก็เผยแพร่ออกไป โบราณโบราณวัตถุเป็นเป็นของเก่าแก่ เป็นแหวนที่ แหวนที่ทำใหม่และทำแบบรูปทรงโบราณได้ไหม เป็นถ้วยชามเป็นนักเรียนเคยไปที่จังหวัดนครราชสีมาไหม อะไรนะด่านเกวียนเขามีเครื่องปั้นดินเผาสีน้ำตาลแดงๆเอาไว้ขายข้างๆทางเห็นไหม ตรงนั้นเป็นโบราณวัตถุหรือเปล่า ตุ๊กตาสิงหน้าบ้านของนักเรียนที่เพิ่งซื้อมาตั้งอยู่สองตัวหน้าบ้านหน้าดุดุเป็นโบราณวัตถุหรือเปล่า ไม่ใช่ถ้าทำขึ้นมาใหม่เลียนแบบแบบนั้นเราไม่เรียกว่าโบราณวัตถุมันเป็นของเลียนแบบเป็นของที่สร้างขึ้นใหม่แต่ถ้าโบราณวัตถุมันต้องเกิดมาแล้วเป็น ร้อยปีแล้วก็มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์เพราะฉะนั้นรูปปั้น พระพุทธรูปอะไรก็ดีที่นักเรียนเห็นที่นักเรียนที่มันอยู่ตามบ้านหรือโชว์ตามโรงแรมที่พัก นะเดินไปแล้วก็ตกใจอุ๊ยอะไร อันนั้นไม่ใช่โบราณวัตถุมันเป็นเขานำมาเลียนแบบทำเป็นของประดับ ใช่ไหมเอ่ย ใช่แต่มันไม่ใช่ของโบราณเดี๋ยวเราจะไปดูว่าของโบราณเนี่ยมันจะไปปรากฏอยู่ที่ไหนบ้าง ปรากฏที่บ้านนักเรียนได้ไหม ที่บ้านนักเรียนอาจจะมีของโบราณที่เป็นของส่วนตัวบรรพบุรุษอาจจะเก็บเอาไว้ อย่างเช่น อะไรอะเครื่องรางของขลัง พระพุทธรูป เก่าแก่ประจำตระกูล แหวนเพชรเจ็ดสีใช้มาแล้วสองสามชั่วอายุคน จารึกตระกูลตัวเองเอาไว้ ได้ไหม ได้ นะอาจจะอยู่ที่บ้านของนักเรียนก็ได้ นะแต่เดี๋ยวส่วนใหญ่ว่ามันจะไปอยู่ที่ไหนเดี๋ยวเราไปดูกันเอาต่อไป ตรงนี้ก็คือ อนุสาวรีย์ อ้าวในชุมชนหรือในบ้านของนักเรียนมีอนุสาวรีย์อะไรบ้าง โหนกิ่งเพชร
กิ่งเพชร
อ้าว รูปปั้นเป็นอนุสาวรีย์บุคคลสำคัญ บุคคลในประวัติศาสตร์บุคคลที่มีชื่อเสียงบุคคลที่สร้างชื่อเสียง อันนี้ก็ถือว่าเป็นหลักฐานที่ไม่ได้เป็นลายลักษณ์อักษรไหนในชุมชนของนักเรียนมีรูปปั้นอะไร มีรูปปั้นอะไรคะ โหนกิ่งเพชรอ้าวได้อันเดียวเองอย่างอื่นไม่มีอีกแล้ว เพราะเราไม่ได้เก่าแก่อะไรขนาดนั้นใช่เปล่า อืม มีทะเลอย่างเดียว ใช่ไหม ฉะนั้นทะเลเป็นเป็นอะไร เอามาทำเป็นอนุสาวรีย์ทะเลได้ไหม แต่มันก็เก่าแก่เหมือนกันนะทะเลหัวหินเนี่ยเก่าแก่ไหม มันก็เก่าแก่ทั้งหมดแต่อันนั้นมันเป็นอะไร ธรรมชาติเราไม่ได้สร้างขึ้น เดี๋ยวบอกว่าเอ๊ะทำไมของเราเนี้ยมันเกิดมาเป็นร้อยร้อยปีแล้วมันอยู่มานานทำไมไม่เห็นเป็นโบราณสถานเลย มันเป็นธรรมชาตินะเราไม่ได้สร้างขึ้นมา อ้าวต่อไป มีอะไรสงสัยได้ หลักฐานทางประวัติศาสตร์